สวัสดีครับ ก็จะมาแกะกล่อง toreba เหมือนเดิม อันนี้กล่องเบามากนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เพราะจำไม่ได้ว่าอะไรเหมือนกัน แกะข้างหลังแล้วกัน ง่ายที ตอนนี้อยู่บ้านเพื่อนนะครับ ถ้าใครบอกว่ามันคีบไม่ได้ ก็แสดงว่าจังหวะมันไม่ดีนะของของผมเนี่ยคีบแทบตายเหมือนกันจะได้ โอเคไอตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยคือใช้บัตรฟรีสามเครื่องนะคีบมา กว่าจะได้ ตัวนี้ไม่ได้เติม เป็นของ ReZero น่าจะเป็นนาฬิกา เออ แกะไงอะ รูดเลยนะฟุก
เอาเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวให้ฟุกเนี่ยแหละอันเนี้ย นะครับ แกะออกมา ก็ตะแด คู่มือ รู้สึกจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ศัพท์ญี่ปุ่นรู้ไม่กี่คำครับ ไม่อยากจะพูด เป็น เป็น pocket pocket watch ขออนุญาตแกะ รีวิว อืม อ่ะนี่ครับ มันก็จะไม่ค่อยชัดหน่อยมันสะท้อน เปิดยังไงทีเนี้ย ไม่เคยใช้ โอเค กดปุ่มแล้วมันก็จะเปิด โอเค นี่นะครับ เป็นรูปเล็มกับใครไม่รู้อะ ตัวนี้ไม่ขายครับ ให้เพื่อน เออเดี๋ยวเปิดผิดทางอีกจอกาวนี่ โอเคนะ เป็นสีเงิน มีเงินบอลบอล โอเค จบรีวิวแค่นี้แหละครับ